การเข้าถึงพระพุทธศาสนามีสามประการ หนึ่ง ปริยัติศาสนาได้แก่การศึกษาคำสอนให้เกิดความเข้าใจเพื่อนำไปใช้ในการปฏิบัติ โดยย่อแล้วปริยัติศาสนาได้แก่การศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยในพระไตรปิฎกให้เข้าใจนั่นเอง สอง ปฏิบัติศาสนาได้แก่การปฏิบัติธรรมตามที่ได้ศึกษามาจากปริยัติมีอยู่สามอย่างคือปฏิบัติด้วยศีลสมาธิปัญญา สาม ปฏิเวธศาสนาได้แก่ผลที่เกิดขึ้นจากปริยัติและปฏิบัติที่ถูกต้องคือนวโลกุตตรธรรมเก้าได้แก่มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนในเรื่องอะไรตลอดเวลา สี่สิบห้า พรรษานับตั้งแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็ได้แสดงธรรมโปรดแก่เวไนยสัตว์เพื่อให้พ้นจากทุกข์ด้วยความหมดจดจากกิเลส ซึ่งเมื่อรวมคำสอนทั้งสิ้นแล้วก็ได้ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์สงเคราะห์ไว้เป็นปิฎกแบ่งออกเป็นสามปิฎกด้วยกันเรียกว่าพระไตรปิฎกได้แก่ หนึ่ง พระวินัยปิฎกมี สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ สอง พระสุตตันตปิฎกมี สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ สาม พระอภิธรรมปิฎกมี สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ พระวินัยปิฎกแสดงเรื่องอะไร พระวินัยปิฎกเป็นธรรมที่แสดงถึงเรื่องระเบียบหรือข้อบังคับวางวางหลักให้ประพฤติปฏิบัติเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามเหมือนดอกไม้ที่เขานำมาร้อยเอาไว้มิให้กระจัดกระจายผู้ที่มิได้ประพฤติตามกฎเกณฑ์ข้อบังคับหรือล่วงละเมิดก็ย่อมถูกลงโทษตามสมควร พระวินัยปิฎกนี้มีอยู่ สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์แยกออกเป็นห้าคัมภีร์ด้วยกันคือ หนึ่ง คัมภีร์อาทิกัมมิกา สอง คัมภีร์ปาจิตติยะ สาม คัมภีร์มหาวรรค สี่ คัมภีร์จุลวรรค ห้า คัมภีร์ปริวาร คัมภีร์ทั้งห้านี้มีชื่อย่อเพื่อให้จำง่ายๆโดยเอาพยางค์หน้ามาตั้งชื่อว่าอาปามะจุปะ สอง พระสุตตันตปิฎกแสดงเรื่องอะไร พระสุตตันตปิฎกเป็นธรรมที่แสดงถึงเรื่องที่เกี่ยวกับสมมุติสัจจะอันเป็นความจริงส่วนหนึ่งสำหรับชาวโลก เป็นธรรมที่ยกสัตว์บุคคลขึ้นมาตั้งเพื่อสร้างเพื่อสรรสร้างให้บังเกิดความประพฤติที่ดีงาม อยู่ร่วมกันในสังคมด้วยความเรียบร้อยมีอยู่ สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ พระสุตตันตปิฎกนี้บางทีก็เรียกกันอย่างสั้นๆว่าพระสูตร ซึ่งจำแนกออกเป็นห้านิกายด้วยกันคือ หนึ่ง ทีฆนิกาย สอง มัชฌิมนิกาย สาม สังยุตตนิกาย สี่ อังคุตตรนิกาย ห้า ขุททกนิกาย นิกายทั้งห้านี้มีชื่อย่อเพื่อให้จำง่ายๆ โดยเอาพยางค์หน้ามาตั้งว่า ทีมะสังอังคุ สาม พระอภิธรรมปิฎกแสดงเรื่องอะไร เป็นธรรมที่แสดงปรมัตถสัจจะ ปฏิเสธสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เป็นเนื้อความที่จริงแท้แน่นอน ไม่มีการแปรปรวนกลับกรอก ไม่ว่าเวลาไหนหรือในที่ใดคล้ายวิชาวิทยาศาสตร์ที่เราศึกษาถึงความร้อน แสง เสียง แม่เหล็กไฟฟ้าเป็นต้น พระอภิธรรมปิฎกว่าด้วยเรื่องของสภาวะธรรมที่เป็นความจริง เมื่อรู้แล้วทำให้เกิดปัญญาสามารถละกิเลสนำตนให้พ้นทุกข์ได้มีอยู่ สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ มากเท่ากับพระวินัยและพระสูตรรวมกัน พระอภิธรรมปิฎกในจำนวน สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์แยกออกเป็นเจ็ดคัมภีร์คือ หนึ่ง ธรรมสังคณีว่าด้วยหมวดหมู่แห่งปรมัตถธรรม สอง วิภังค์การแยกปรมัตถธรรมออกเป็นส่วนๆ สาม ธาตุกถา เรื่องของธาตุแห่งปรมัตถธรรม สี่ บุคคลบัญญัติว่าด้วยบัญญัติบุคคลและปรมัตถ์ ห้า กถาวัตถุ คำถามคำตอบในปรมัตถ์ หก ยมก การแสดงปรมัตถ์เป็นคู่คู่ เจ็ด มหาปัฏฐาน เหตุปัจจัยของปรมัตถ์ คัมภีร์ทั้งเจ็ดนี้มีชื่อให้เรียกสำหรับให้จำได้ง่ายว่า สังวิทาปุกะยะปะ พระอภิธรรมมัตถสังคหะคืออะไร อภิธรรมมัตถสังคหะแยกออกเป็น อภิบวกธรรมะบวกอัฏฐะบวกสังบวกคหะ อภิอันประเสริฐยิ่ง ธรรมะธรรมชาติที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ชีวิตหรือธรรมชาติที่ทรงสภาพไว้ไม่มีการเปลี่ยนแปลง อัฏฐะเนื้อความสังโดยย่อคหะรวบรวม อภิธรรมมัตถสังคหะเป็นชื่อคัมภีร์อรรถกถาที่ได้ประมวลเนื้อความจากพระอภิธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงทั้งเจ็ดคัมภีร์เข้าไว้โดยย่อ เมื่อย่อคัมภีร์พระอภิธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์ลงไปให้สั้นที่สุดแล้วก็ได้แก่จิตเจตสิกรูปนิพพานบัญญัติ